สวัสดีค่ะพ่อกับครัวบุญมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้
สวัสดีค่ะ
อี พี สองก้อยหอยหรือว่าลาบหอยจ้าสิมากินให้เบิ่งนะจ้าเพื่อนนี่บ่ออกคลิปก็อยู่ข้างๆนี่แหละจ้าสิเห็นแต่มือจ้ามาจ้ามาจัดการกันเลยจ้า
อันนี้
ครับ
ผักเมก
ผักเมก
จ้ะ
คำแรกคำแรกของเฮา
อันนี้ผักกระแยงอ่ะ
ชิมไหม เห็นละเห็นละเห็นผักขะแยงละ
โซ้ยจ้ะ รู้ไหม
เห็นละเห็นละรู้ละรู้ละ
รู้ยัง
ใส่หมกปลาแซ่บ
เลยบอกหน้าบอกหลายแต่ก็บ่ผสมมันใดจ้า
หืมหอยยังเนี่ยหอยปัง
หอยเชอรี่
เอาเท่านี้
บ่ นั่นน่ะถูกปะ
นึบปะ
แซ่บเนาะ
บ่เหนียวเลยจ้ะสูตรนี่บ่เหนียว
แซ่บจ้ะแซ่บมันยังว่าได้ว่าได้ใส่คลิปด้วยจ้าเปล่า
บ่ได้ใส่คลิปโอ้ยถึงกับสวย
ขอสวยหน่อย
ออกกล้องนองแดงต้องสวยนะจังหน่อยจ้ะกล้องเขาอยู่ใส่
ผักเปรี้ยวจ้ะ
อืม
เดี๋ยวทุ่งเกียร์ดีกว่ากัน
อืม
กระโบงไม่มาแล้วล่ะ
ก็ผักเปรี้ยวเลยจ้ะโอ้ยหอยนี่มีแต่
กัดหอยปังเนาะหอยบางไงทำละหน่วยเลยเด้อจ้ะทำละหน่วยมื้อนี้บ่มีปลาแดก
ก่อนก้อยใส่น้ำปลาแดกก็หน่อยนึง
อืมผักกระแยงจ้ะ
หืม
คือเรามันมีกลิ่นของเราเลย
อืมไปบังให้กินเขาเรียกใส่บักหน้าบักล่างไม่อร่อยกินเบียร์เบียร์ไปเบิ่งนี่นะพี่จ๋า
อันนั้นแหมมันต้องใส่แม่เป้งมดแดงเนาะ
โอ้ย
ผู้ใดเว้าเรื่องแม่เป้งมื้อนั้นตูบอก
คอยเนี่ย
นี่ล่ะมาก้อยซื่อนี่ล่ะเด้อบรรลุนเด้อคันตัวสิก้อยบักหอยน่ะเด้อสามอย่าง
ก้อยอะไรก้อยแม่เป้ง
สี่อย่างจ้ะแม่เป้ง ก้อยเส้นนี่แหละแซ่บที่สุด
ก้อยใส่บักหอย
อ่าแม่น
ฮะแม่เป้งนะ
ก้อยใส่ แม่น
อ้าวแล้วเขากินเมียงแม่เป้งกันนะ
นี่แหละใส่นี่ก็ใส่ ตามคำขอจ้ะยั่วๆจ้า
อืมผักกระแง่งผักอย่าง ผักกระแง่ง ใครขอร้องกันนะผักเม็กเนี่ย
อืม
เป็นยังไง หลายๆผักรวมๆกัน เลียนแบบพี่จ้าเลยนะตอนแรกสิบ่ใส่มือ บานนี้ก็สิมือน้ำน่ะ นี่
คนทำเหนียวใจเต็มเลย
เออมึงได้บัด อืม
อันไหน มันต้องใส่เบิดทุกผัก
แล้วเนี่ย
ผักเมฆต้นอยู่เนี่ยนะมาอ่อนนี่ ไม่เห็นใจเนาะ มาน่ะจ้ะผักตลาด
ตาทีเนี้ยเก็บจังหวัดเลยว่ะ
กินก็กินอยู่ตลาดจ้ะแซ่บก็แซ่บอยู่ตลาด ให้พี่น้องอยากแซ่บน้ำอยู่ใน YouTube แล้วจ้ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ถูกเอาแล้วสิจ้า
อืม สดน้ำผักน้ำก้นก็ได้จ้ะ
ใครอยากให้เฮ็ดคลิปหยังบอกแล้วจ้า โอ้ยอยากเฮ็ดอยากตำตีนไก่ไม่หมูแทะน้ำเด้มือนี่เนาะ
เม่นใต้คลิปได้เด้อจ้าอยากกินอีหยังอยากให้แม่ค้าเฮ็ด อีหยังมาสู่เบิงสู่กินเด้อจ้า กินเผ็ดๆหอมๆแล้วก็มากินมักแตงกับ แซ่บ ช่วงนี้อย่าเฝ้าขึ้นตาสั่งเด้อ
มือขึ้นค่ะตอนนี้
ว่าเป็นโลนึง ต้องเรียนนึง
ลูกค้ามาทักพี่จ๋าว่าคือจอยใส่อีหลาว่าซั่นเอ้า น้ำหนักน้องคือขึ้นพี่ซั่นเนาะพี่คือแนมน้องว่าจอย
จอยแบบใดคือว่า
ใจละองค์
เมื่อนั้นพี่จ๋าใส่เสื้อสีแดงที่รัดรูปมากแหม่ใส่เสื้องามๆมากตัวนั่นแหม่ มันรัดรูปที่ใดพวกเขาเจ้าเรียกว่าจอยค่ะ วันอาทิตย์เนาะใส่สีแดง ยั่วๆจ้ะมันไปพร้อมกันบ่ได้จ้ะมันค้ำใหญ่บักหอยค้ำใหญ่ ไปทีละอย่าง อืม
ลูกหอยหอยใหญ่เลยนะวันเขาสด
หอยใหญ่กับพลอยดีพร้อมนะบ่หยาบปานใดอ่ะ สืบพยายามยามหยาบ
อืม เขาต้มน้ำเดือดๆเขาลงปุ๊บมันปิดแก๊สเลย แล้วเขาก็มานอกน้ำแกะ
ซื้อเป็นหน่วยมาบอกหรือซื้อเป็นข้าวแกะเลย
เพิ่นแก่แล้วเพิ่นแก่มาใหม่ๆ เพิ่นรับประกันความสดมาเพิ่นว่าเพิ่นไล่ผัวเพิ่นไป หาบักหอยเชอรี่ผัวเพิ่นสั่งของออนไลน์หลายๆบอกว่าไปหาหอยเชอรี่มาขาย
เห็นปากกระแยงเนาะหมกปลาที่จัด
ชิมหรือยัง
รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
ลองชิมดูสดก็อร่อย ใส่หมกใส่แกงใส่ต้มก็อร่อยเพราะ
มันขมไหมอ่ะ
เอามาเข้า
ก็หมู่บ้านติดใจอ่ะติดใจผักชีลาวกับตับ
อืมเห็นพี่ยุ้ยคุยอ่ะ
อืมติดใจมันจ่ายในปาก
คุณต้องคนบ่สีกเด้อค่ะกินเบิดตอนเด้อค่ะ
เบิ่งอยู่เด้อค่ะ พี่ยุ้ยเห็นแตะมือ กับ
ยุยบ่มีสีกอ่ะยุยเบิดตอน
คือก็โบเห็นแต่มือ
แต่พี่โบบ่ค่อยหยิบปานใด
บ่เพิ่นนั่นเพิ่นมีจานเด็กเลยล่ะ
อืม โบมีของเขา
จานเด็กของเพิ่นต่างหาก
เออ
เออตำเด็ก
ตำเด็กมันยังบอกว่าเผ็ดเลย
น่าถ่ายรูปใหญ่โบเหมือนกัน
อ๋อ
อย่าใครใหญ่บัวเหรอ
อัดอยู่เหรอ เออ
เอาโทรศัพท์พี่เดี๋ยว
มันไม่เนี่ย
เอา ไป เอายั่วๆไปเลย ไม่เผ็ดนะโบแบบนี้
ก็มือติดกล้อง
อ๋อพี่ก็ถ่ายอยู่เหรอ่ะ อ๋อโทษที
สวยยังไม่ใช่ถ่ายข้างเมียเขาสวยแต่เมียนะ
ถ่ายพวกพี่นี่แหละ
เอ๊ะไม่โดน
ทางหมายว่าเดี๋ยวตกคุณเป้าโอเค อืม โอ้โหทางน้อย แน่นอน
ปากบ่ออกจ้ะแซ่บ มันตอนไงแล้วยำ แถวนี้บ่ แต่ก็บ่เหนียวจ้ะหอยเชอรี่ยังมากรอบแซ่บจ้ะ นะ
จากวิธีเห็ด
แสดงว่า แม่ครัวมีเคล็ดลับนะจ้ะ
เป็นนอกน้ำเย็นจ้ะ กรอบแน่นอน
อันนี้สลายอยู่
เกี่ยวกับบ่เหนียว
จะชอบตรงหอมแดง
หอมแค่ บ่เผ็ดขึ้นเฮียแตก
มีทั้งสองห่อ
บ่เผ็ดขึ้นเฮียแตกเอา
มีปลาลูก
ยอมรับว่าหอยแซ่บอีหลีว่ะ มันไม่กินหอยเชอรี่เลย
เมื่อตำเจียว
อืม
จ๋าได้สะใจอีหลี
ปกติเชอ หอยเชอรี่มันจะมีกลิ่นอะ ปกติมันจะมีกลิ่น
ใช่
อืม
อืมจริงปกติเชอรี่จะมีกลิ่น หอยเชอรี่ปกติมันจะมีกลิ่น
เนี่ยกรอบมาก สดมาก อืม
กึดๆเลย
แซ่บแซ่บอีหลีอะ แต่มันเจียวกึดกึดกึด
ท่านเดี๋ยวลองพักกันแง่ง
อร่อยอร่อยอร่อย
มันมัน
อร่อยพี่แดง
น้ำนัวอยู่ข้างล่างเลยจ้ะ เนี่ยข้นขึ้นแล้ว ข้นขึ้นแล้วนี่
หอมจริง
นี่ไง
ไอเนี่ย ผักเนี้ย
หมกใส่ปลาพี่ยุ้ยให้แซ่บ
กระแง่ง อืม
หอม
หอมอยู่ในปากเลยบัดนี้จ้ะ
หมกเส้นน้ำใหม่เนาะ แต่ว่าขันหมกใส่หน่อไม้บ่ต้องใส่ผักชีลาวน้ำเด้อมันตัด
มันตัดกัน
ตัดกินกัน ใส่นี่แต่ใส่ก็ใบแมงลักก็พอ
โอ้ย
หอมหมกหน่อไม้ ใส่ใบ ผักกะแยง
อ๋อ คันใส่ผักกระแยงก็บ่ต้องใส่ผักชีลาวก็รู้อยู่แล้ว
จ้าแม่น มันตัดกัน
ผักกระแยงต้องขอใส่ปลาซิ่วหน่อยๆนะ
อืมแม่น
แต่มันจำกินก็ปลาแดกบอก
อืม ตลาดเฮาคือบ่มาขายคือเก่า
อยากกินหมกหยวกกล้วยอ่ะ
นั่นนั่นนั่นหาเลี้ยงให้เฮ็ดอีกแล้วไปไปซื้อมาน่ะ
หมกหยวกกล้วย
ลวกบ่แม่นดอก
รู้
เฮ็ดแบบใดบัดเฮ็ดคือเฮาปีกล้วยเฮานี่บ่
เฮ็ดคือจังห่อหมกเฮ็ดเค็มท้อง
มันบอกว่าถึงไหมจ้ามันยำแล้วมันดังกุดกุดกุดในปากไหมจ้ามันแซ่บคือบักหอยปังเฮานี่แหม
Request request
กึบกึบกึบ
แซ่บ
แกงก็ได้แกงหยวกกล้วยก็ได้
คิดเมนูกันเลย เฮ็ดแต่ได้แล้วอยู่คิดเมนูกันแหละ
จะเห็นเขาแกงหยวกกล้วยแกงกะทิอ่ะ
อืม แกงใส่ไก่อ่ะ
แกงกะทิบ่เฮ้ย
แต่คือแกงแกงเขียวหวานนะเห็นเขาเจ้าเฮ็ด
ไม่ต้องแกงกะทิก็ได้แกงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องใส่กะทิอ่ะ
แต่ว่าแบบอื่นบ่เคยเห็น
หรือ ไปเอาแตงกวาเรามาอีกเลย
แต่พี่จ๋าเน้นอย่างหนึ่งอย่าไปทางไทยหลายเลยเด้อ
มาคือกันก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ด อีสานนี่ได้อยู่เด้
เพราะว่าหมูหมูหยกกล้วยใส่ไก่มันสิคืออยู่
อืม
แซ่บจ้ะ สุดยอด หอมผักกระแยงและผักแพรวใส่กัน
ผักกระแยงนี่หอมอีหลีหอมแบบหอมอยู่ในปากเลยอ่ะ โอ้ยกินปลาแดกอยู่ซุมื้อซุมื้อเด้อแม่ครัวนี่ วันเสาร์เพื่อนบ้านก็เอาไปปลาร้าสับมาฝาก จำตลอด
เผ็ดพอดีจ้ะมันเนี่ยกลมกล่อม รสเปรี้ยวมันจะอยู่ข้างล่างจ้ะ ข้างล่าง
จ้าคลิปนี้แม่ครัวพี่จ๋าล่าเลยคำใหญ่ๆเบิ่งนะนะ แม่ครัวกับทีมงานตลาด <laughs> ก็ไม่ขาดเหมือนกัน ขอลาไปก่อนจ้าด้วยคลิป ก้อยหอยเชอรี่หรือลาบหอยเชอรี่จ้าแซ่บๆจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ครัวบุญมาเลยนะจ้า ช่องบุญมาบรรณคิดจ้า
จ้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ